สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ 25 กันยายน 2565 ครับกับผมเฮงบอลเต็ง ในวันนี้ครับเฮงคัดลีกมาทั้งหมด 2 ลีกและ 1 ลีกในนั้นเป็นลีกที่คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังจะต้องชอบกันอย่างแน่นอนครับเรามาเริ่มกันที่ลีกแรกครับฟุตบอลคิงครับศึกระหว่างทีมชาติไทยเปิดบ้านรับการมาเยือนตรินิแดดและโตเบโกครับคิกออฟเวลา 5:30 นครับ แถมคู่นี้เป็นคู่ VIP ของเฮงอีกด้วยนะครับใครที่อยากได้รับทรรศนะตัวนี้สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ @เฮง789ครับหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับเรามาต่อกันที่ศึกที่ 2 ครับยูฟ่าเนชั่นลีกคู่ระหว่างสโลวาเกียเปิดบ้านรับการมาเยือนเบลารุสคิกออฟเวลา 4:59 น.ครับและคู่ถัดมาหมู่เกาะแฟโรเปิดบ้านรับการมาเยือนตุรกีคิกออฟเวลา 01:45 น.และคู่สุดท้ายท้ายสุดในวันนี้ครับศึกระหว่างลักเซมเบิร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนลิธัวเนียคิกออฟเวลา 01:45 น.ครับในส่วนใครที่อยากถามทรรศนะคู่อื่นๆนอกเหนือจากคู่ที่เฮงได้หยิบยกมาพูดในวันนี้ครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้เช่นเดียวกันครับที่ไลน์ของเฮงที่เฮงได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับ มาอัปเดตผลงานเมื่อวานก่อนนะครับในวันที่ 24 กันยายน 2565 นะครับ เมื่อวานครับคู่แรกเฮงให้ไปทางสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างสเปนไปบ้านรับการเมืองสวิตเซอร์แลนด์ครับตรงนี้ก็พลิกโผไปนะครับเพราะเฮงคิดว่าทางสเปนจะสามารถเก็บชัยได้นะครับเพราะเล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับซึ่งคู่นี้คล้ายๆคู่เดียวกับเยอรมันกับฮังการีเลยนะครับที่เป็นทางทีมเยือนนะครับที่สามารถเก็บชัยหนีจากบ้านออกไปได้นะครับตรงนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับมาต่อที่คู่ที่2นะครับเป็นคู่ VIP ของเฮงเองนะครับตรงนี้ก็ตามคาดนะครับเป็นทางโปรตุเกสครับที่เฮงได้เลือกไว้สามารถเก็บชัยจากทางสาธารณรัฐเช็กไปได้นะครับเก็บชัยออกจากบ้านไปได้ถึง0-4ครับโดยการทำประตูนะครับในนาทีที่33นะครับจากทางดาลอตนะครับและ45จากทางบูโน่นะครับและ52จากดาลอตคนเดิมนั่นเองครับและในลูก <coughs> ขออภัยครับในนาทีที่82นะครับจากโจต้านั่นเองครับ สำหรับคู่นี้ก็ไม่ได้พลิกโผอะไรครับมาต่อกันในคู่ถัดมาครับอย่างทางคู่ที่3นะครับระหว่างไซปรัสกับกรีซนะครับตรงนี้ก็พลิกโผอีกแล้วนะครับเป็นทางไซปรัสครับที่สามารถเก็บชัยจากกรีซไปได้นะครับตรงนี้ถือว่ากรีซเล่นแย่มากเลยนะครับมาต่อที่คู่ที่4คู่สุดท้ายนะครับก็คือทางเซอร์เบียและสวีเดนตรงนี้ตามคาดครับเป็นทางเซอร์เบียครับที่สามารถเก็บชัยไปได้นะครับตามที่เองคาดไว้นั่นเองครับเก็บชัยในนาที18 45 70นะครับและ48ไปนั่นเองครับตรงนี้ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับตามคาดเลยนั่นเองนั่นแหละครับ เรามาเริ่มที่คู่แรกในวันนี้ครับศึกกระชับมิตรทีมชาตินะครับคู่ระหว่างไทยเปิดบ้านรับการมาเยือนตรินิแดดและโตเบโกนะครับส่วนคู่นี้นะครับเป็นคู่ VIP ของเฮงเองครับใครที่อยากได้รับทรรศนะคู่นี้ครับรอติดตาม เฮงนะครับเฮงกระแจกในไลน์ของเฮงนะครับที่ @เฮง789นะครับหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่กลางหน้าจอได้เลยครับเฮงจะแจกก่อนที่จะเตะนะครับ มาต่อคู่ที่2ครับศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับศึกระหว่างสโลวาเกียนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเบลารุสคิกออฟเวลา 4:59 น.ครับราคาจะเปิดที่เจ้าบ้านอย่างทางสโลวาเกียต่ออยู่ที่1ลูกนะครับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับสโลวาเกียอยู่อันดับที่3ในตารางนะครับอันดับที่1เป็น คาซัคสถานนะครับและอันดับที่2เป็นทางอาเซอร์ไบจานนะครับและอันดับที่3จะเป็นสโลวาเกียเจ้าบ้านในวันนี้ครับแข่งไป5นัดครับเก็บชัยได้2นัดเสมอ0แพ้3ได้4เสียไป5นะครับเก็บแต้มไว้ที่6แต้มนะครับส่วนเบลารุสครับอยู่อันดับที่4ลังท้ายนะครับจากทางสโลวาเกียนั่นเองครับ แข่งไปทั้งหมด5นัดยังไม่สามารถเก็บชัยจากใครได้เลยนะครับเสมอ2แพ้3ได้2เสียถึง6นะครับเก็บแต้มได้เพียงแค่2แต้มครับแรงกิ้งนะครับสโลวาเกียอยู่อันดับที่51นะครับ ทางเบลารุสอยู่อันดับที่96นะครับ ผลงานครับพบเจอกัน3นัดย้อนหลังนะครับจะเป็นทางเจ้าบ้านสโลวาเกียเก็บชัยได้เสมอมานะครับก็ ชนะ2เสมอ0แพ้1นะครับแพ้ล่าสุดก็ในปี2015แพ้ไป0-1นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางสโลวาเกียชนะ2นัดนะครับในนัดล่าสุดก็สโลวาเกียไปเยือนถิ่นของเบลารุสเก็บชัยมาได้0-1แต่ว่าทำงานได้ดีครับเก็บอัตราชนะของราคานะครับถ้าสโลวาเกียชนะก็คือชนะราคานั่นเองครับ2นัดผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทางเจ้าบ้านนะครับอย่างทางสโลวาเกียครับ5นัดหลังสุดครับชนะ2เสมอ0แพ้3ครับผลงานไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับในนัดล่าสุดนะแพ้กับอาเซอร์ไบจานไป1-2นะครับนัดถัดมาไปเยือนถิ่นคาซัคสถานแพ้กับบ้าน2-1นัดถัดมาไปเยือนถิ่นของอาเซอร์ไบจานเก็บชัยไป0-1นะครับและนัดถัดมานะครับก็ เปิดบ้านรับการเยือนคาซัคสถานแพ้ในบ้านไป0-1และนัดสุดท้ายเก็บชัยจากเบลารุสไปได้0-1นั่นเองครับเก็บชัยจากราคาที่ 40% ครับ มาต่อที่ทางทีมเยือนอย่างเบลารุสนะครับผลงานการแข่งขัน5นัดหลังสุดนะครับ ก็ตรงนี้เป็นทางเบลารุสที่ผลงานได้ไม่ดีนะครับชนะ0เสมอ2แพ้3ครับในนัดล่าสุดกับล่าสุดแพ้เลยนะครับแพ้กับคาซัคสถาน 2-1 แพ้กับอาเซอร์ไบจาน 2-0 นะครับก็เสมอกับทางคาซัคสถาน 1-1 และอาเซอร์ไบจาน 0-0 เช่นเดียวกันครับและนัดถัดมานัดสุดท้ายก็คือแพ้กับสโลวาเกีย 0-1 นั่นเองครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 0% ครับอัตราการสูงเพียง 20% ก็คือนัดที่โดนเขา <coughs> เก็บมานั่นเองครับ มาตอนนี้ครับ AJ หลังราคาเดียวกันนะครับสโลวาเกียนะครับก็เป็นทีมที่ เก็บชัยจากราคานี้ได้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับตอน1ลูกนะครับก็เก็บชัยได้2นัดนะครับเสมอ1และแพ้ ราคา2นัดนั่นเองครับเช่นเดียวกับทางเบลารุสคือเท่ากันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ทั้ง2ทีมนะครับเฮงก็มองยากนะครับเพราะว่าสโลวาเกียนัดล่าสุดนะครับที่ไปเยือนถิ่นของเบลารุสก็ไม่ได้ชนะขาดสักเท่าไหร่นะครับแต่เฮงคิดว่าเล่นในบ้านน่าจะชนะได้ถึง2-2ประตูหรือเปล่าทำให้แฟนๆนะครับใน ว่าแฟนๆในบ้านของตัวเองนะครับได้ชื่นชมกันหน่อยนะครับอย่างน้อยๆเฮงคิดว่าน่าจะยิงได้2ประตูนั่นเองครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางเจ้าบ้านอย่างสโลวาเกียครับ มาต่อที่คู่ถัดมาครับยูฟ่าเนชั่นลีกศึกระหว่างหมู่เกาะแฟโรเปิดบ้านรับการมาเยือนตุรกีคิกออฟเวลา 01:45 น.ครับราคานะครับจะเปิดมาที่ทางทีมเยือนอย่างตุรกีต่ออยู่ที่ 1.5 เดี๋ยวว่าค่อนข้างสูงอยู่นะครับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับต้องบอกได้ว่า ตุรกีนี่อยู่อันดับที่1ของตารางแข่งรวมทั้งหมด5นัดนะครับเก็บชัยได้ถึง4นัดเสมอ0ยังไม่แพ้กันเลยได้17เสีย3เก็บแต้มให้13แต้มนะครับถือว่าเป็นทีมที่ยิงถล่มเลยนะครับก็ มาต่อกันที่ทางทีมเยือนนะครับทีมเยือน ขออภัยครับอันนี้เป็นทีมเยือนเป็นตุรกีนะครับและทีมเหย้าเป็นหมู่เกาะแฟโรนะครับในส่วนของแฟโรครับอยู่อันดับที่3นะครับ แข่งรวมไป5นัดเก็บชัย1นัดเสมอ2แพ้2นะครับได้5เสีย9เก็บแต้มที่5แต้มนะครับหมู่เกาะแฟโรนะครับอยู่ ranking อันดับที่125ครับตุรกีทีมเยือนอยู่ ranking อันดับที่42นะครับ ผลงานการพบเจอกันนะครับต้องบอกว่าตุรกีนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันไปก็คือนัดเดียวนั่นเองในศึกนี้นี่เองครับในวันที่5เดือน6เก็บชัยได้4นัดได้4ลูกนะครับและหมู่เกาะแฟโรทำประตูไม่ได้เลยนั่นเองครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างหมู่เกาะแฟโรครับ5นัดหลังสุดครับ ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับชนะ1เสมอ2แพ้2ครับนัด2นัดล่าสุดเสมอไปกับลิทัวเนียและลักเซมเบิร์กนะครับและนัดถัดมาเก็บชัยจากลิทัวเนียมาได้ 2-1 และนัดถัดมาแพ้กับลักเซมเบิร์กไป0-1 แพ้กับตุรกีไป4-0นั่นเองครับ เก็บชัยจากราคาได้ถึง3นัดนะครับและแพ้ราคาเพียง2นัดนะครับก็คืออัตราการชนะของราคาที่ 60% ถือว่าสูงมากๆนะครับ มาต่อที่ทางทีมเยือนตุรกีครับตุรกีนี่สุดยอดมากนะครับขนาด10นัดหลังสุดก็ยังดูผลงานค่อนข้างจะดีครับเราเลื่อนไปที่ดู5นัดชนะ4เสมอ1แพ้0ครับผลงานดีมากครับนัดล่าสุดเสมอกับลักเซมเบิร์กไว้ 3-3 นะครับอีก4นัดชนะรวดนะครับชนะลิทัวเนีย 2-0 เก็บชัยจากลักเซมเบิร์ก 0-2 เก็บชัยจากลิทัวเนีย 0-6 และเก็บชัยตุรกีจากหมู่เกาะแฟโร 4-0 นะครับคือ อัตราชนะของราคาเท่ากันเลยครับอยู่ที่ 60% ครับ มาต่อที่แฮนด์แคปเอเชียว่าหลังราคาเดียวกันนะครับหมู่เกาะแฟโรและเปิดที่ราคา 1.5 เก็บชัยจากราคานี้ค่อนข้างเยอะครับเก็บชัยได้ถึง4นัดแพ้ราคานัดเดียวครับกับกันนะครับตุรกีก็เก็บชัยจากราคาได้นะครับแต่แพ้ราคาเยอะกว่านั่นเองครับ ทั้ง2ทีมนะครับก็ต่อราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าในนัดล่าสุดที่เจอกันมาตุรกีก็ซัดแหลกครับและนัดแต่ละนัดนะครับเฮงคิดว่าตุรกีซัดแหลกมาโดยตลอดเฮงเลยคิดว่านัดนี้ก็น่าจะเหมือนกันครับนัดนี้เฮงขอให้ทางตุรกีครับจะสามารถเก็บชัยจากราคาไปได้นะครับ คู่สุดท้ายท้ายสุดในวันนี้นะครับศึกยูฟ่าเนชั่นลีกศึกระหว่างลักเซมเบิร์กเปิดบ้านรับการเยือนลิทัวเนียนะครับคิกออฟเวลา 01:45 น.ครับราคาเปิดที่เจ้าบ้านต่อที่ครึ่งควบลูกและอาจจะไหลไปที่1ลูกครับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับ เจ้าบ้านอย่างลักเซมเบิร์กนะครับอยู่อันดับที่2ของตารางตามจากตุรกีมาจากคู่เมื่อกี้นั่นเองครับ แข่งรวมทั้งหมด5นัดเก็บชัยได้2นัดเสมอ2แพ้1ได้8เสีย7เก็บแต้มได้ที่8แต้มนะครับกับการลิทัวเนียอยู่อันดับรั้งท้ายครับอยู่อันดับที่4นะครับก็คือแข่งรวมไป5นัดนะครับยังไม่ชนะใครได้เลยครับเสมอได้เพียงแค่1นัดและแพ้ไป1 4นัดได้2เสีย13นะครับเก็บแต้มนะครับแต้มเดียวนั่นเองครับผลงานการพบเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับ5นัดหลังสุดก็จะเป็นทาง <coughs> ลักเซมเบิร์กเจ้าบ้านได้ทำผลงานได้ดีกว่าเองครับชนะ3เสมอ1แพ้1ครับในนัดล่าสุดเก็บชัยจากลิทัวเนียไปได้ 0-2 นัดถัดมาเสมอกันไป 1-1 ครับนัดถัดมาเก็บชัยได้อีกแล้วครับ 2-1 2-1 นะครับและนัดสุดท้ายนะครับก็แพ้กับลิทัวเนียไป 0-1 ในปี 2009 นู่นแล้วนะครับอัตราชนะของราคาสูงถึง 80% ให้ทาง ลักเซมเบิร์กครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับของ เจ้าบ้านนะครับอย่างทางลักเซมเบิร์กนะครับ5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้1ครับก็ดีค่อนข้างค่อนไปในทางดีครับ2นัดล่าสุดเสมอกับทางตุรกีไปได้อย่างสวยงามครับยันเสมอไปได้ในบ้านตุรกีไป 3-3 และนัดถัดมาถูกยันเสมอคืนบ้างนะครับจากหมู่เกาะแฟโรไป 2-2 นัดถัดมาก็แพ้กับตุรกีไป 0-2 นัดถัดมานะครับเก็บชัยจากหมู่เกาะแฟโรในบ้านของแฟโรมาได้ครับ 0-1 และนัดสุดท้ายเก็บชัยจากลิทัวเนียไปได้ 0-2 นั่นเองครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 60% สูงอยู่ที่ 40% นะครับเรามาต่อที่ทางทีมเยือนอย่างทางลิทัวเนียกันบ้างครับผลงานนี่ไม่ดีเลยนะครับมองกัน10นัดหลังสุดก็ค่อนข้างแย่นะครับพอมาแคบกราฟลงมาคือชนะ0เสมอ1แพ้4ผลงานไม่ดีจริงๆครับนัดล่าสุดทำได้ดีสุดแค่เสมอในบ้านนะครับ 1-1 นะครับจากทางหมู่เกาะแฟโรนะครับและนัดถัดมาก็แพ้กับตุรกี 2-0 แพ้กับหมู่เกาะแฟโร 2-1 แพ้กับตุรกีครับ 0-6 แพ้กับลักเซมเบิร์กไป 0-2 นะครับชนะราคาเพียงนัดเดียวนัดที่ เจอกับทางตุรกีนะครับว่าต่อราคาค่อนข้างสูงครับ อัตราชนะของราคาเพียงแค่ 20% เองนะครับในแถบเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันครับเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกนะครับจะเป็นทางลักเซมเบิร์กที่ยังไม่เคยเจอราคานี้นะชนะราคานี้ไปได้เพียงแค่ครั้งนี้ไม่เคยชนะราคาได้เลยนะครับเพราะเจอแค่ครั้งเดียวนั่นเองครับกับการคับลิทัวเนียก็ เก็บชัยจากราคานี้ได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับนอกนั้นก็แพ้ราคาไปหมดเลยนะครับณตรงนี้นะครับเฮงมองว่า เดี๋ยวนี้ครับตอนนี้ เล่นไม่ได้เลยนะครับต้องบอกว่าสู้ใครไม่ได้เลยนะครับในสายนี้เฮงขอเลือกไปอย่างทางลักเซมเบิร์กครับจะเก็บชัยเหนือลิทัวเนียไปได้อย่างแน่นอนครับน่าจะสกอร์เดิมหรือเปล่านะครับที่ 2-0 และเก็บชัยจากราคาไปได้อย่างนิ่มๆนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ 25 กันยายน 2565 กับผมเฮงบอลเต็งครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่กันของในช่วง สรุปทรรศนะบอลง่ายสั้นกระชับกับเฮงครับเรามาเริ่มกันที่ศึกแรกอย่างฟุตบอลคิงคัพนะครับ คู่ระหว่างทีมชาติไทยเปิดบ้านรับการมาเยือนตรินิแดดและโตเบโกนะครับคิกออฟเวลา 5:30 นนะครับคู่นี้เป็นคู่ VIP ของเฮงเองนะครับใครที่อยากได้รับทรรศนะในตัวนี้ครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ @heng789 ครับหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับจะมีหลายๆคู่นะครับเป็นคู่ทั้งคู่ VIP และคู่ที่เฮงไม่ได้มาหยิบยกมาพูดในคลิปนี้นะครับเฮงจะให้ตัวทีเด็ดไปตลอดทุกวันทุกวันนะครับ มาตอนคู่ที่2นะครับศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ ศึกระหว่างสโลวาเกียเปิดบ้านรับการมาเยือนเบลารุสนะครับสำหรับคู่นี้เฮงเลือกไปอย่างทางเจ้าบ้านสโลวาเกียครับจากราคาที่เปิดมาไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ครับยังไงขอเลือกไปอย่างเจ้าบ้านครับจะสามารถเก็บชัยเหนือเบลารุสไปได้ครับและคู่ถัดมาครับตุรกี หมู่เกาะแฟโรเปิดบ้านรับการมาเยือนตุรกีครับสำหรับคู่นี้เฮงขอเลือกไปอย่างตุรกีครับจากราคาที่เปิดมาที่ 1.5 นะครับเฮงขอเลือกไปอย่างตุรกีครับจะสามารถถล่มหมู่เกาะแฟโรไปได้นั่นเองครับและคู่สุดท้ายในวันนี้ลักเซมเบิร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนลิทัวเนียครับสำหรับคู่นี้เฮงขอเลือกไปอย่างทางลักเซมเบิร์กครับ จากที่ดูแล้วนะครับลิธัวเนียครับตอนนี้คือเขาน่าจะไม่เอาอะไรแล้วครับสู้ใครไม่ได้เลยในสายนี้นะครับเฮงขอเลือกอย่างทางลักเซมเบิร์กดีกว่าครับน่าจะสามารถขนาดไปเยือนถ้าเก็บใช้ได้ 0-2 เฮงคิดว่าเล่นในบ้านน่าจะได้ทำได้มากกว่านี้นะครับจากราคาที่ต่อมาไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการสรุปทรรศนะบอลง่ายสั้นๆกระชับกับเฮงครับในส่วนใครที่อยากพูดคุยกับเฮงครับได้รับตัว VIP นะครับและตัวอื่นๆนะครับเป็นทีเด็ดที่เฮงให้เป็นแบบว่าทุกวันอยู่แล้วนะครับทั้งมีทั้งเต็งทั้งเดี่ยวนะครับทั้งเต็งทั้งสเต็ปนะครับก็ใครอยากได้รับตัวพวกนี้ก็สามารถแอดไลน์มาหาเฮงได้นะครับในส่วนของวันนี้เฮงก็ขอตัวลาไปก่อนวันพรุ่งนี้พบกันใหม่กับการวิเคราะห์บอลง่ายๆสั้นๆกระชับกับเฮงครับสวัสดีครับ